สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพเก้าเลขเด็ดพารวยนะคะสำหรับคลิปนี้เรามาดูผลของฮานอยเมื่อวานกันก่อนเลยนะคะ เมื่อวานผลฮานอยปกติออก 467 นะคะ คู่ชุด 67 ก็เข้าไปตรงๆที่ 2 ตัวบนเลยนะคะ เป็นคู่ชุดที่เราวงกลมไว้ให้ แล้วก็เป็นคู่ชุดที่เรามาร์กไว้แบบไม่ติดดับด้วยนะคะ ดังนั้นตัวเลขที่มันเป็นเลขดับนะคะ เมื่อวาน 543 ก็ทำให้ดับไม่มาจริงนะคะ แล้วก็ตัวเลขที่เรานำมาประกบคู่ชุดกันนะคะ เนื่องจากว่าเป็นตัวเลขคงที่ของสูตร B นะคะ ก็ชนกันที่ 6 นะคะ ดังนั้นเลข 6 ก็เข้านะคะ ในส่วนของตัวเลขตรงนี้เรามาร์คผิดนะคะ อันนี้เป็นเลข 6 ที่ชนเข้านะคะ พอจริงๆมันชนกันที่ 4 6 1 แล้วก็เลข 6 เข้านะคะ แล้วก็ตัวเลขที่เรานำมาวิเคราะห์ก็เริ่มกันตั้งแต่ตัวเลขคงที่ ตัวเลขคงที่ก็เข้าไป 2 หลักนะคะ ก็คือ 7 6 แล้วก็เลขเด่นจาก 5 สูตรก็เข้า 2 หลักเช่นกันก็คือ 7 6 นะคะ ต่อมาเรามาดูผลการวิเคราะห์ของวันนี้กันค่ะ สำหรับผลการวิเคราะห์ของวันนี้เราเริ่มการวิเคราะห์กันตั้งแต่ตัวเลขคงที่กันเลยนะคะ เลขคงที่มีด้วยกัน 6 หลักก็คือ 8 7 6 4 1 3 ซึ่งตัวเลข 6 หลักนี้จะมาอย่างน้อย 1 ตัวหรือ 2 ตัวของผล 2 ตัวบนนะคะ ต่อมาเลขเด่นจาก 5 สูตรนะคะ วันนี้ก็จะมีเลขเด่นที่ รวมกัน 5 สูตรก็คือ 3 2 0 9 4 8 6 นะคะ เราจะนำเลขเด่นนี้มาเทียบตัวเลขคงที่นะคะ เพื่อที่จะหาคงที่ที่ชนนะคะ เมื่อเทียบกันแล้วก็จะได้เลขชนที่ 3 4 8 6 อันนี้เป็นตัวเลขเด่นคงที่ที่ชนนะคะ ต่อมาค่ะตัวเลขที่มีอยู่ในสูตรแล้วก็ไม่ชนเลยก็คือ 209 เราก็จะดึง 209 มาเลยนะคะ ในส่วนของตัวเลขที่เป็นคงที่แล้วก็ไม่ชนก็มี 7 กับ 1 เราจะดึง 7 กับ 1 มาไว้ก่อนเลยนะคะ โดยปกติแล้วส่วนมากตัวเลขที่เป็นคงที่ที่ไม่ชนนะคะ มักจะไม่มานะคะ ดังนั้นวันนี้เราอาจจะไม่ได้จับตัวเลขที่มีคู่ชุด 7 กับ 1 นะคะ ส่วนตัวเลข 209 เราเรียกว่าเลขไม่คงที่นะคะ เลขไม่คงที่มักจะไม่มาด้วยกัน ถ้าจะมาก็จะมากับเลขคงที่นะคะ ดังนั้นเราจะจับตัวเลขคงที่ที่เป็นตัวเลขชนนี้มาประกบกับ 209 นะคะ ก็จะทำให้ได้คู่ชุดดังนี้นะคะ อันนี้เป็นคู่ชุดที่เราจับคู่ชุดให้แล้วนะคะ ต่อมาค่ะให้ทุกคนดูในส่วนของตัวเลขเด่นคงที่สูตร B นะคะ ก็จะนำมาเทียบกับตัวเลขชนที่เป็นของ 5 สูตรนะคะ เด่นคงที่สูตร B ได้ 9 6 7 8 1 0 2 เมื่อนำมาเทียบกันแล้วก็จะชนกันที่ 8 กับ 6 นะคะ ดังนั้นวันนี้เด่นก็คือ 8 กับ 6 นะคะ ในกรณีที่ 8 กับ 6 มานะคะ จะต้องมา ประกบกับคงที่ที่ชนที่เหลือนี้นะคะ ก็คือ 3 กับ 4 ก็จะทำให้ได้คู่ชุดเพิ่มมา 8 3 8 4 แล้วก็ 8 6 นะคะ แล้วก็ 63 64 แล้วก็ 34 ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเลข 86 กับ 34 อาจมีโอกาสมาด้วยกันนะคะ เราก็เลยจับคู่ชุดให้แล้วนะคะสำหรับตัวเลขที่เป็นตัวเลขชน ต่อมาทุกคนจะสังเกตว่าตัวเลขที่เราจะวงกลมนะคะ เรามาดูตัวเลขที่เราวงกลมไว้ให้ เนื่องจากว่าตัวเลขชนคือ 8 กับ 6 ดังนั้น 8 กับ 6 โอกาสที่จะมาสูง เราก็จะวงกลมคู่ชุดที่มี 8 คู่ชุดที่มี 6 นะคะ คู่ชุดที่มี 8 แล้วก็คู่ชุดที่มี 6 ในส่วนของตัวเลขดับนะคะก็คือ 9 4 2 อันนี้เลขดับจากสถิติได้ 9 เลขดับตำแหน่งมักไม่มาก็คือ 4 กับ 2 นะคะ จะสังเกตเห็นว่าคู่ชุดที่เราไม่ได้วงกลมนะคะ ในส่วนของตัวเลขที่ไม่ได้ชนกับ 8 กับ 6 นะคะ ก็คือชุดที่เหลืออยู่นะคะ ก็จะไม่ได้วงกลมชุดที่มี 2 9 นะคะ แล้วก็คู่ชุดที่มี 4 นะคะ ที่จะไม่ได้วงกลม ดังนั้นคู่ชุด 3 4 นะคะ เราก็เลยวงกลมไว้ให้เผื่อ 3 4 มา เพราะว่าอย่าลืมว่า 3 4 ก็มีโอกาสมานะคะ ถ้า 8 6 ชนไม่มาจริงนะคะ ดังนั้นวันนี้สรุปว่าตัวเลขที่เราวงกลมเป็นตัวเลขที่เด่นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างมีโอกาสมา ในส่วนของตัวเลขทั้งหมดวันนี้จะสังเกตเห็นว่าคู่ชุดไม่ได้มากเท่ากับเมื่อวานนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าจำนวนตัวเลขที่ชนด้วย ดังนั้นตัวเลขทั้งหมดที่มีโอกาสมาวันนี้ก็คือ 18 ชุดเด่นนี้นะคะ แต่ถ้าเราตัดด้วยตัวเลขที่มันชน 8 กับ 6 แล้วก็ไม่ติดดับนะคะ ก็จะเหลือตัวเลขที่เราวงกลม 12 ชุดนะคะ ตัวเลขที่ไม่ได้วงกลมวันนี้ไม่ได้หมายความว่าตัดทิ้งนะคะ เนื่องจากว่าถ้าดับเอาไม่อยู่ตัวเลขที่เราไม่ได้วงกลมก็มีโอกาสมานะคะ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์จากสูตร จากสถิติที่เราได้นำมาวิเคราะห์ให้ทุกคนนะคะสำหรับแนวทางการสรุปฮานอยแบบนี้เราจะมีลงให้ทุกๆวันนะคะ ถ้าทุกคนชอบก็กด Subscribe แล้วก็กดรูปกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่เราลงให้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ทุกคนติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ